สวัสดีครับ กลับมาพบกับสาระดีๆกับหมอเอกอีกครั้งนะครับ เรื่องราวในวันนี้ก็จะต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วก็คือเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่นำมาใช้ในอุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ คราวที่แล้วเรานำเสนอในส่วนของต่างประเทศ ทีนี้เรามาดูเทคโนโลยีที่นำมาใช้มากขึ้นในประเทศเรานะครับ ก็จะเป็นตัว Real Time Water Quality Monitoring หรือว่าเป็นตัวที่คอยเป็นโปรแกรมที่จะวัดคุณภาพน้ำแบบ Real Time หรือว่าแบบทันทีทันใดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ก็คือเทคโนโลยีตัวนี้นะครับ ก็ยัง based on ไอ โอ ที หรือว่า Internet of Things อยู่ ร่วมกับระบบ เอ ไอ ถ้าเกิด ทุกท่านพอจะเคยได้ยิน อาจจะเคยได้ยินคำว่า Aqua ไอ โอ ที นะครับ เป็นระบบที่มีการพัฒนาขึ้นมาเพื่อเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างตัวเซ็นเซอร์วัดคุณภาพน้ำแล้วก็ตัวเกษตรกรหรือตัว end user นั่นเอง ทีนี้วันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังมาอธิบายรายละเอียดว่า ระบบเนี่ยมันทำงานอย่างไร โดยผมอ้างอิงเอาเทคโนโลยีจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น ในสถานการณ์ปกติในการวัดคุณภาพน้ำเนี่ยเราก็จะต้องใช้ แรงงานนะครับที่จะต้องเดินไปวัดในบ่อต่างๆ ถ้ามี บ่อเลี้ยงเยอะก็คงจะต้องใช้เวลาเยอะและใช้แรงงานเยอะนะครับ ทีนี้เทคโนโลยีตัวดังกล่าวเนี่ย นี่ผมเอาตัวอย่างอย่างที่บอกก็คือมาจากทางคณะประมงมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับเขาพัฒนาตัว เซ็นเซอร์ที่เป็น Real Time Water Quality Management Monitoring นั่นเอง นะครับ ก็จะเป็นตัววัดคุณภาพน้ำอัตโนมัติ และมันทำงานอย่างไรเราไปดูนะครับ จริงๆ คอนเซปต์ของเทคโนโลยีนี้เนี่ยมันก็มาจาก การใช้น้ำนะครับ อุตสาหกรรมการใช้น้ำใน ในคนนี่แหละนะครับ การ ในต่างประเทศเนี่ยมันก็จะมีระบบน้ำประปา แล้วก็จะมีระบบคอยวัดคุณภาพน้ำประปา แล้วก็จะส่งข้อมูลเป็น real time ให้กับผู้ใช้นะครับ ทีนี้ก็ มีการนำเทคโนโลยีนี้มาปรับใช้ในการเลี้ยงสัตว์น้ำโดยคอนเซปต์ก็คือ ก็จะมี ตัวเซ็นเซอร์นะครับที่เป็นวัดค่าคุณภาพน้ำต่างๆ เป็น ไอ โอ ที เซนเซอร์ที่จะคอยวัดแล้วส่งข้อมูลเข้าไปเก็บอยู่ในฐานข้อมูลหรือบนคลาวด์นะครับ ก็จะส่งข้อมูลเข้าไปอย่างต่อเนื่องโดยที่ผู้ใช้เนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชันโทรศัพท์ที่จะสามารถดึงข้อมูลจาก คลาวด์ได้ตลอดเวลา เราอยากรู้เมื่อไหร่ก็เปิด มือถือดูนะครับว่าค่าคุณภาพน้ำของบ่อเลี้ยงเราเป็นอย่างไร แล้วก็จะมีข้อมูลบันทึกไว้ตลอดเวลานั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นผลดีใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถแก้ปัญหาคุณภาพน้ำได้อย่าง ทันท่วงทีนั่นเอง ทีนี้อุปกรณ์นะครับประกอบด้วยอะไรบ้าง โดยชุดที่ทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ผลิตออกมา ก็จะมีประกอบอย่างนี้นะครับหนึ่งคือตัวเมนบอร์ด ตัวนี้ก็จะคอยแปลงสัญญาณนะครับ ค่าที่อ่านได้จากค่าอนาล็อกเป็นค่าดิจิตอลแล้วก็จะส่งสัญญาณโดยตัวส่งสัญญาณเนี่ย ไปสู่ระบบบนคลาวด์นะครับ ซึ่งค่าต่างที่วัดได้ก็จะมีเซ็นเซอร์ต่างๆ ได้แก่ตัว dissolved oxygen ตัวค่าความขุ่นค่า พี เอช นะครับ หรือค่ากรดด่าง แล้วก็ตัวอุณหภูมินั่นเองนะครับ ก็จะเป็น ค่าหลักๆที่มีความจำเป็นนะครับ ในอนาคตถ้าเราอยากจะเพิ่มค่าแอมโมเนียนะครับ ค่าความนำไฟฟ้าเนี่ย ตอนนี้ก็จะเริ่มมีนำมาใช้มากขึ้นแล้ว แล้วก็จะส่งข้อมูลเข้าอยู่บนคลาวด์ นะครับ นี่จะเป็นภาพ การทดลองของทางคณะผู้วิจัยนะครับ ก็ติด เอาเซ็นเซอร์ติดแล้วก็ลองวัดดูก็ปรากฏว่าผลที่วัดได้ต่อเนื่องเนี่ยค่าก็จะ ค่อนข้างมีความแม่นยำนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะ มีความเสถียรในระบบนั่นเอง อันนี้ก็เป็นหน้าตาของเจ้าแอปพลิเคชันนะครับ ที่เขาได้พัฒนาขึ้นมาก็ผู้ใช้สามารถ ใส่ข้อมูลเข้าไปว่าเป็นบ่ออะไรเพิ่มบ่อลงไป แล้วก็สามารถดึง ข้อมูลออกมาดูได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็สามารถปรับได้ว่าถ้าค่า คุณภาพน้ำบางอย่างผิดปกติต่ำกว่าหรือสูงกว่าที่เราตั้ง ค่ามาตรฐานเอาไว้เนี่ยระบบก็จะแจ้งเตือนเป็นสัญญาณแจ้งเตือนให้เราสามารถแก้ปัญหาอย่างทันท่วงทีนะครับ ก็ระบบนี้จริงๆก็เริ่มมีการใช้ในประเทศไทยมากขึ้นนะครับ แต่ด้วยข้อจำกัดบางอย่างตรงที่ราคาเนี่ยค่อนข้างสูง แต่ผมก็เคยได้ยินได้ฟังมาว่าถึงแม้ว่าราคาค่อนข้างสูงเนี่ยแต่ผลผลิตที่ได้เนี่ย กำไรที่ได้เนี่ยมันคุ้มเพราะว่า มันจะช่วยในการนะครับช่วยให้สัตว์มีสุขภาพดี เพราะว่าปัญหาคุณภาพน้ำเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นปัญหาอันดับหนึ่งเลยใช่ไหมครับในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำก็ผลผลิตที่ได้ก็คุ้มค่ากับเงินที่ลงทุนเข้าไป แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราก็คอยดูนะครับเทคโนโลยีมันไปเร็ว มันก็จะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับก็อาจจะมีการอัปเดตแล้วก็อาจจะราคาถูกลงในอนาคต ก็ยังไงวันนี้ก็ ฝากไว้สั้นๆนะครับ ให้ทุกท่านได้ทำความรู้จักกับระบบ ไอ โอ ที ที่นำมาใช้กับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำบ้านเรานะครับ อันนี้เป็นเทคโนโลยีที่ อยู่ใกล้ๆ แล้วก็คิดว่าในอนาคตคิดว่าจะมีบทบาทสำคัญอย่างมากเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ